ในส่วนของประเด็นร้อนต่อเนื่องเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นเรื่องราวของการสอบนะฮะ สอบว่าท่อปตท.ดังกล่าวนี้ครับมีการชำรุดได้อย่างไรนะฮะโดยตอนนี้ก็มีการสอบปากคำกันเป็นการสอบพยานท่อก๊าซบึ้มนะเหตุการณ์ที่มีคนบาดเจ็บและก็มีคนล้มตายไปสามรายด้วยกันและก็เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นภูเขาไฟระเบิดเลยนะครับจนกระทั่งเป็นข่าวที่ฮือฮาเป็นอย่างมากครับเดี๋ยวเราไปต่อจากเมื่อสักครู่นี้ฮะจากทางด้านคุณชลทิศที่รายงานไปเมื่อครู่ครับ
ครับ
จากทางด้านปตท.ทีนี้ครับเออจากทางด้าน
มติชน
ของมติชนนะครับ โดยบอกว่านะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะครับกรณีที่อุบัติเหตุท่อก๊าซระเบิด พื้นที่หมู่สิบตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับติดกับพื้นที่หมู่สิบสองตำบลคลองเปรงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาเหตุระเบิดสร้างความเสียหายมีคนล้มตายไปสามรายและก็บาดเจ็บกว่าหกสิบหกรายนะครับสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินของทางราชการและก็ประชาชนในวงกว้างครับ โดยเมื่อวานนี้ครับพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงคนนี้ก็เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยบอกว่ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการได้จัดเจ้าที่ลงไปอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในด้านของการรับแจ้งความและก็เปิดศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าที่โรงเรียนวัดเปรงราชบำรุงตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนอกจากนี้ก็ได้มีการจัดส่งพนักงานสอบสวนออกไปสอบสวนพยานและก็ผู้เสียหายตามบ้านเรือนและก็สถานพยาบาลในละแวกใกล้เคียงด้วยนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคมจนถึงปัจจุบันตอนนี้สอบสวนไปแล้วกว่าเก้าสิบเอ็ดรายด้วยกันและก็คลิปที่เปิดเผยคลิปแรกนี่อืมฮือฮามากไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของคลิปนะฮะน่าจะได้รับค่าตอบแทนจากบรรดาสื่อช่องต่างๆเพราะว่าเป็นคลิปที่ โอ้ถือว่า
สถานการณ์จริงนะครับ
สถานการณ์ที่ ใกล้เคียงความเป็นจริงมากทีเดียวครับระเบิดตูมและตัวเองก็มีสะเก็ดหิน
อือฮึ
โรยลงมาอยู่ที่หน้ารถนะครับขณะว่าถอยหลังแล้วนะครับ
ใช่
วันเดียวกันที่ทางด้านโรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราครับนายไมตรี ไตรติลานันท์นะฮะคนนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกเดินทางนำกระเช้าดอกไม้และก็เงินสดจำนวนหนึ่งเข้าไปเยี่ยมนายสนธยากลมกลมอ่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับและก็มีนายวิชัยสิริรัตน์ชัยกุลนะครับผู้จัดการฝ่ายระบบท่อก๊าซธรรมชาติในทะเลของปตท.พร้อมด้วยนางอรวรรณสิริรัตน์ชัยกุลผู้จัดการส่วนบริหารกลางเดินทางมาเยี่ยมพร้อมกันครับและก็มีญาติพี่น้องป้องไปผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือนางวันดีงามวงน้อยอายุห้าสิบหกปีมีศักดิ์เป็นป้าเดินทางมารับมอบแทนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแพทย์หญิงรุจิรัตน์ปุญญลิขิตครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธโสธรกลุ่มภารกิจด้านบริการปฐมภูมิและก็นายแพทย์พงศธรวณิชถนอมครับแพทย์ผู้ทำการรักษาหรือว่าแพทย์เจ้าของไข้นะครับและก็คณะผู้ติดตามของ บริษัทปตท.อีก หกถึงเจ็ด รายเดินทางมาเยี่ยมผู้ป่วยที่ห้องฉันมองคุณ ไอ ซี ยู ชั้นสองครับอาคารสิริโสธรธารารักษ์นะครับพร้อมกับกล่าวแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางด้านนายไมตรีนะครับก็บอกว่าถือว่าเป็นบทเรียนยิ่งกว่าภูสมิงหน่อสวรรค์นะครับ
อืม
บทเรียนสอนใจครั้งสำคัญครับ ขณะนี้ทางด้านทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงห่วงใยต่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับขณะที่พลเอกประยุทธ์เองก็ได้มอบหมายให้ตนเองนี้นำกระเช้าดอกไม้และก็เงินจำนวนหนึ่งเดินทางมาเยี่ยมผู้ป่วยที่ถูกส่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธโสธรตั้งแต่วันเกิดเหตุมีทั้งหมดสามรายด้วยกันรายแรกญาติได้นำขอตัวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีในกรุงเทพมหานครเนื่องจากว่ามีอาการสาหัสมากและก็อีกรายญาตินำไปขอรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับขณะที่รายสุดท้ายทางญาติกำลังเตรียมขอตัวไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพโอ้ถามเป็นเฮาไปเจอพอโรงพยาบาล <laughs> พุทธโสธรหน่อยใจได้นี่เนาะมีแต่คนใหญ่นี้ใหญ่นี้
บ่มีฝีมือบ
บ่เสื้อ่ฝีมือบ่ท่าน
อืม
สามคนใหญ่นี้เบิดท่านเห็น
อา เขาอาจจะใกล้ ๆ บ้านเขา
เห็นหมอเป็นอหย่างเนาะคือใหญ่นี้ว่าท่านอืมเรียนจบมาคณะเดียวกันนะฮะมหาลัยเดียวกันฝีมือสิบ่ทอกันในเบอร์ท่านนะครับก็คงจะน้อยอกน้อยใจอยู่นะครับเพราะว่าญาติกำลังเตรียมตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
อื ม
แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองก็เตรียมขอผังหรือว่าแบบแปลนในการวางแนวท่อก๊าซจากปตท.ทั้งหมดครับที่เดินท่อผ่านเข้าไปในพื้นที่เพื่อเป็นการช่วยกันป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปทำอะไรใกล้ครับจนทำให้เกิดระเบิดขึ้นมาได้อีกครับแล้วก็แจ้งไปยังอปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็เมียผู้ใหญ่บ้านเมียกำนันครับให้ช่วยกันเฝ้าระมัดระวังในทุกพื้นที่ครับปตท.ก็ควรที่จะนำข้อมูลการวางแนวท่อก๊าซนี้ไปให้แก่จังหวัดทุกจังหวัดครับที่มีการวางแนวท่อก๊าซผ่านด้วยไม่ใช่ว่าเฉพาะจังหวัดฉะเชิงเทราเพียงแค่จังหวัดเดียวครับส่วนผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบรายนี้ทราบว่าทำงานอยู่ภายภายในโรงงานนิคมอุตสาหกรรมเวลโกอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งจะต้องให้การช่วยเหลือด้วยการประสานไปยังโรงงานที่เขาทำงานอยู่ให้ช่วยจ่ายเงินเดือนหรือว่าค่าจ้างให้แก่เขาด้วยโดยตลอดเวลาที่อยู่ช่วงของการรักษาตัวอยู่ในขณะนี้ครับและก็แน่นอนนะครับเหตุการณ์นี้ก็จะทำให้ต่อไปนี้ปตท.ทำทำงานยากขึ้นแหละครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าลำพังไม่ไม่ระเบิดนะครับ <laughs> วางแนวท่อนี่ชาวบ้านก็ผวานะครับพอเกิดระเบิดขึ้นอย่างนี้นี่
ก็ ยิ่งยากขึ้นกว่าหลายเท่า
ก็ยิ่งจะยากขึ้นทีนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าอายุของที่คุณชลทิศรายงานไปนี่คืออายุจริงๆแล้วมัน
ครับ สี่สิบปี
สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับก็ยังไม่ระเบิดแต่อายุมากที่สุดเป็น
ครับ อืม
สี่สิบ ปีอันนี้เพิ่งวางท่อไปเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีแต่ว่าระเบิด
ครับ อือฮึ
และตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรด้วย
ครับ
และก็มีการซ่อมบำรุงกันนะฮะมีการสำรวจตรวจตาเป็นระยะระยะด้วยนะครับแต่ก็ยังเกิดเหตุขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องที่
ครับ ใช่
จะต้องสร้างต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าเกิดจากอะไร
ใช่ครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วพี่น้องป้องปายเราก็จะออกมาต่อต้านอย่างแน่นอนในเรื่องราวของการวางแนวท่อต่อไป
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันนะครับก็จะส่งผลต่อทางด้านคนที่ติดตั้งระบบแก๊สด้วยนะนะฮะก็กลัวเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
อุจจาระอาจจะวิ่งขึ้นบนศีรษะแล้วก็ได้ตอนนี้ครับถ้าเผื่อเดินผ่านแล้วก็อาจจะมีอาการศีรษะเหม็นครับเพราะว่าอุจจาระขึ้นไปบนศีรษะแล้ว
เป็นไปได้นะครับ ครับ
นะ
ท่อแก๊สวางไปที่ไหนก็ผวากันที่นั่นแหละครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่สร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นครับ
แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากครับการที่มีรถแบ็คโฮ
รถแบ็คโฮ
นะฮะเข้าไป เรียกว่า
อืม นะ
คือเขามีการขยายถนนมีการขยายไหลทาง
อืม
และก็คงจะมีการ ภาษาบ้านเราคือขุดจกนะฮะแล้วก็คงจะไปจกเจอ
อืม ใกล้หรือเปล่า
ใกล้กับทางด้านตัวท่อ
เพราะว่าเขาฝังฝังลึก ห้า เมตร เขาบอกว่าอย่างงั้นห้าเมตร
อ่า มีการขุดแล้วก็มันมีแนวของการขยายไหลทางแบบนี้ครับแล้วก็ทีนี้ทางนี้ก็ไม่รู้ก็เหมือนกับทางด้านคนที่วางท่อประปานะครับบางทีเราก็ไปขุดท่อโดยไม่รู้ว่าเป็นท่อประปา
อืม ครับ อืม
ก็น้ำประปาก็แตกที่น้ำแตกทีนี้ครับ
อาก็เกิดน้ำพุสิครับทีนี้
อ่าน้ำแตกก็แยกทางไปนี่ครับอย่างนี้เป็นต้นครับ หมายว่าน้ำท่อประปาแตกนะนะครับผมเดี๋ยวคุณชลธิจะตีความผิดนะครับผม
อา ไอ้สร้าง สร้างปริศนาอยู่เรื่อยนะเธอ
เพราะว่าจัดรายการกับคุณชลธิแกเป็นคนคิดลึกคิดมากเราพูด ง่ายๆสบายๆแกก็ตีความลึกซึ้ง
แน่
ทำให้เกิดความเสียหายต่อการนำเสนอได้ครับ
ผมน่ะเข้าใจง่าย กลัวคุณผู้ฟังน่ะเข้าใจทางอื่นครับ <chuckles>
<laughs> ครับ อ่าทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์นะครับตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับเขาก็มีความพร้อมมากเพราะว่ามีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็มีลิฟต์ยกรถกว่า สิบเอ็ด ลิฟต์ทีมงานช่าง ยี่สิบถึงสามสิบ คน เครื่องมือครบครันทันสมัยมีช่างมีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องพูดถึงความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์ดีไม่ดีอาจจะดีกว่าบางค่ายรถยนต์ด้วยซ้ำไปความพร้อมนี่ครับแวะเวียนไปใช้บริการได้ครับหนักเบาเราซ่อมได้รถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี รถบรรทุกกับซ่อมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไปได้เลยครับและก็ยังเป็น ทางด้านศูนย์บริการที่รับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยนะครับด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกคุณสามารถที่จะเลือกได้ไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับ ทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ใบรับรองการติดตั้งเดิมทีนี้รถติดแก๊สนะครับก็จะตรวจสภาพ ห้า ปีต่อครั้งครับช่วงหลังมานี่ตรวจปีต่อปีเลยครับปีต่อปีเลยนะตอนนี้ครับผมนะครับเพราะรถผมนี่ติดมาตั้งแปดปีเก้าปีแล้วครับแต่ก่อนนี้ก็ห้าปีครั้งเดียวนี้ต้องต่อคือต่อพรบทุกครั้ง
ครับ ถี่ขึ้น โอ้โฮ อืม ต้องตรวจสภาพอืม
ต้องตรวจสภาพทุกครั้งไปครับเป็นอย่างนี้ครับไปที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ
ลูกบอล Elite Fire นะครับ เป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับ ที่ผลิตโดยคนไทย เป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมา
แค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิง หรือว่าคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้ เมื่ออิฐไฟเจอความร้อนนะครับเขาจะระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนอยากได้ลูกบอลอิฐไฟนะครับไปเป็นยามป้องกันภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์สั่งซื้อมาที่เราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม และก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับแยกดงโอพึ่งและก็แยกวนารมนะครับฝากแจ้งถึงคุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนในสองแยกนี้นะครับตอนนี้ทางโครงการมีการปิดแยกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อมีการปิดแยกการจราจรก็อาจจะไม่สะดวกนักนะครับเพื่อให้การจราจร ไหลลื่นและก็คล่องนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงให้คุณผู้ฟังเข้าไปศึกษานะครับเพราะว่าหากคุณผู้ฟังเข้าไปศึกษาเส้นทาง ทางเลี่ยงนะครับและก็ทางเบี่ยงตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันจะเกิดมันจะทำให้คุณผู้ฟังสามารถใช้รถใช้ถนนได้คล่องขึ้นนะครับแต่ในการในการปิดแยกนั้นนะครับสองข้างทางก็คือทางเลี้ยวซ้ายนะครับทางเบี่ยงนี้ยังใช้ได้นะครับคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับแต่อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับทุกแยก สามารถเลี้ยวซ้ายได้นะครับดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการจราจรที่คับคั่งแออัดโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับเป็น คิว อาร์ Code คุณผู้ฟังเข้าไปถ่ายนะครับ คิว อาร์ Code ที่ Facebook ของอาจารย์นพพรหรือ Facebook ของผมนะครับถ่ายเสร็จแผนที่ปรากฏชัดเจนนะครับนอกจากนั้นนะครับตามแยกต่างๆนะครับตามเส้นทางทางเลี่ยงนะครับ ทางเลี่ยงก็ยังมี ป้ายบอกเป็นระยะระยะไปนะครับเพื่อความสะดวกสบายของคุณผู้ฟังนะครับอาอยากให้คุณผู้ฟังเข้าสังเกตป้ายนะครับป้ายบอกทางและก็เข้าไปศึกษาแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับเพื่อความสบายใจของคุณผู้ฟังนะครับโครงการนี้นะครับใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณสามปีนะครับเสร็จแล้วจะเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยที่สุดในภาคอีสานครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ผมก็มีโอกาสปั่นจักรยานไปไปสำรวจเส้นทางดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีความยุ่งยากหรือไม่ประการใด
ครับ เป็นยังไงครับ
ปรากฏว่า no problem ครับ
อือหือ
ตอนนี้พี่น้องป้องไปเราปรับตัวเป็นที่เรียบร้อย
รู้แล้วรู้แล้ว
นะฮะทางสะดวกนะครับ น้ำไหลไฟสว่างครับ
อื้อหือ
ไปมาสะดวกมากทีเดียวครับก็ขอให้สบายใจนะครับ
ครับ